มือถือความจำเต็มทำให้เราโหลดภาพโหลดคลิป หรือว่าจะดูข้อมูลแดชบอร์ดใน Facebook ยากนะคะ นั่นก็เพราะว่ามือถือเราความจำเต็มหรือใกล้จะเต็มทำให้พื้นที่ในมือถือของเรามันไม่เยอะนั่นเองทำให้เราอัปโหลดอะไรหรือว่ากดอะไรไปมันก็จะไม่เคลื่อนไหวให้เราอย่างนี้นะคะ เปิ้ลมีวิธีการง่ายๆ จะพาไปทำวิธีการนี้ลองเช็คมือถือของตัวเองดูนะคะ ถ้าเราได้พื้นที่เยอะขึ้น เราก็จะทำงานในโทรศัพท์เราง่ายขึ้นค่ะ ไปดูกันนะคะ
วิธีที่ 1 ไปที่ Play Store นะคะ คลิกเข้าไปตรงนั้นเลยค่ะ จากนั้นไปกดที่โปรไฟล์นะคะ อยู่ด้านบนที่เป็นรูปของเราอยู่อะค่ะ พอเราคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ให้เราเลือกคำว่าจัดการแอปและอุปกรณ์ คลิกเข้าไปนะคะ พอเลือกแล้วก็กดคำว่าจัดการค่ะ แล้วก็เลือกแอปนะคะที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ ให้เราไปติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมด้านข้างนะคะ แอปที่เราไม่ใช้จะทำให้พื้นที่โทรศัพท์เราค่ะ มีข้อมูลความจำเยอะนะคะ มันจะทำให้เต็มเร็ว เราก็เลือกแอปที่เราไม่ได้ใช้ พอเราเลือกเสร็จแล้วก็ให้เราไปกดที่ถังขยะด้านบนนะคะ จากนั้นก็ไปเลือกถอนการติดตั้งค่ะ ระบบก็จะถอนการติดตั้งให้เรานะคะ จากนั้นให้เราไปกดที่การจัดการอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ไปเลือกนะคะ ตรงอุปกรณ์นี้ขึ้นมา แล้วก็ไปเลือกคำว่าไม่ได้ติดตั้งค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นแอปที่เราลบแล้วมันยังไม่ออกจากเครื่อง ก็ให้เราไปติ๊กสี่เหลี่ยมข้างหลังนะคะ พอเราติ๊กแล้วเราก็ไปกดกากบาทด้านบนนะคะ จากนั้นก็กดคำว่านำออกเลยค่ะ ตรงนี้เราก็จะได้พื้นที่ขึ้นมาเพิ่มอีกในโทรศัพท์ของเรานะคะ จากนั้นก็กดออกจากหน้าจอนี้ไปได้เลยนะคะ ต่อไปไปที่ LINE นะคะ เราจะมาลบข้อมูลไฟล์ขยะที่หมดเวลาเก็บไฟล์จาก LINE กันนะคะ ไปที่หน้าจอหลักที่เป็นรูปบ้านค่ะ จากนั้นไปที่ฟันเฟืองด้านบนขวามือนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ไปเลือกคำว่าแชทนะคะ คลิกเข้าไปตรงแชทค่ะ แล้วก็เลือกลงมาล่างสุดเลยนะคะ จะมีคำว่าลบข้อมูลอยู่ค่ะ คลิกไปที่คำว่าลบข้อมูลนะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้จะมีรูปวิดีโอข้อความเสียงไฟล์ จะเป็นข้อมูลที่มันหมดอายุไปแล้ว แล้วมันจะมากินพื้นที่ในโทรศัพท์เราเยอะนะคะ เห็นไหมคะ หลายเมกะไบต์เลยค่ะ ที่รวมกันอยู่ในของเปิ้ลก็เหมือนกันค่ะ แล้วตรงนี้จะไม่ส่งผลเสียต่อการแชทของเราใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะเป็นไฟล์ที่หมดอายุไปแล้ว หรือถ้าใครเกรงว่ามันจำเป็นจริงๆ ก็ให้เซฟไว้หรือดาวน์โหลดไว้นะคะ อันนี้ก็ไปลบข้อมูลทั้งหมดได้เลยค่ะ แล้วก็กดลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเรากดลบแล้วเขาก็จะลบข้อมูลตรงนี้ออก เราก็จะได้พื้นที่ในโทรศัพท์ของเราเพิ่มขึ้นอีกนะคะทุกคน พอลบออกเรียบร้อยแล้วก็ให้เราออกจากหน้าจอนี้นะคะ จะพาไปทำวิธีที่ 3 กันค่ะ วิธีที่ 3 ไปที่ภาพถ่ายของเรานะคะ แกลเลอรี่ค่ะ คลิกเข้าไปที่รูปภาพของเรานะคะ จากนั้นก็ไปกด เลือกนะคะ จุด 3 จุดด้านบนขวามือค่ะ พอเราคลิกแล้วนะคะ เราก็จะกดแก้ไขค่ะ แล้วเราก็เลือกภาพที่เราต้องการจะลบออกนะคะ พอเลือกภาพที่ต้องการจะลบออกได้แล้ว เราก็กดลบด้านล่างนะคะทุกคน พอกดลบแล้วก็ย้ายไปถังขยะค่ะ หลังจากนั้นเราก็ต้องไปลบออกจากถังขยะด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้พื้นที่เพิ่มขึ้น เพราะมันจะไปอยู่ในถังขยะ ข้อมูลพื้นที่เราก็ยังเต็มเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราต้องไปลบออกจากถังขยะด้วยค่ะนั้นไปที่
จากนั้น
3 ขีดด้านล่างนะคะที่ถังขยะนะคะ
แล้วไป
คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอเราคลิกเข้าไปที่ถังขยะแล้วนะคะ ก็จะมีภาพที่เราลบออกไป ซึ่งยังไม่ได้ล้างออกจนกว่าจะ 30 วัน เราก็ไปกด แก้ไขนะคะ แล้วก็เลือกภาพที่เราจะลบ แล้วเราก็กดลบได้เลยค่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ เป็นวิธีที่จะเพิ่มพื้นที่ในโทรศัพท์เราได้มากขึ้นค่ะ ถ้ายังไงก็ลองทำกันดูนะคะ